สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นสล็อต Lucky Neko แล้วครับ หรือว่าผมจะเรียกว่าสล็อตแมวกวักแล้วกัน โอเคครับ เข้ามาวันนี้เราก็จะเล่นด้วยงบ สองร้อย บาทนะครับ เอออันดับแรกเราก็เนี่ยฮะ ต้องมากด เอ้ยเดี๋ยว ผมจะปรับ bet เป็นเอาแปดบาทแล้วกันนะครับ โอเค สองร้อยแปด บาทมา เราก็จะหมุนเออห้าสิบรอบปะ เอาครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าสล็อตแมวกวักนี่แตกง่ายจริงๆนะครับ เอาครับรอดูว่า ผมพูดจริงหรือเปล่านะคอยดู นี่ครับ มาเลย คูณหกเฮ้ย คูณหก เอ้า คูณหกครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาท เฮ้ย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 จะได้ scatter ครับ อีกอันนึง อีกอันนึงมาไหมมาไหมอื้อหือ เอ้า ยังรอ ยังได้ลุ้นอยู่ เอาจะไม่มาฮะ <laughs> มาให้ลุ้นแบบเสียวๆกันครับเมื่อกี้ เอ้า มาอีกแล้วครับมา เฮ้ย เอ้ย scatter มาครับ สิบรอบ ได้มา สิบรอบฟรีๆฮะ โอเค เราก็กดไปที่สตาร์ทเลยครับ โอเคมา เอ้า คูณสี่มา เฮ้ย อ่า มาแล้วครับ อืม หกสิบบาท คูณหกครับ คือถ้ามีแมว แมวกวักอะ แมวข้างบนเห็นไหมครับ สีทอง ก็จะเป็น ถ้าตัวหนึ่งก็จะเพิ่ม เพิ่มทีละสองเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ก็คือเพิ่มทีละสองนี่ อีกตัวหนึ่งก็เพิ่มทีละสองคูณ คือจะคูณไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่มีลดนะครับ จะมีแต่คูณเพิ่มอย่างเดียวเลย โอเค มาถึงรอบสุดท้าย เอ้า คูณสิบ คูณสิบสองแล้วครับมา มาครับ บิ๊กวินได้มาอีก สองร้อยหนึ่งบาทนะครับ เอาครับ รอบสุดท้ายได้มาอีก ห้าสิบเจ็ด บาทครับ มาดูว่ารวมเมื่อกี้ได้มาเท่าไหร่ ได้มา สามร้อยสามสิบเอ็ด บาทครับ โอเค ถือว่าสวยครับ อ่ะ ต่อไป อันนี้หมุนมาแค่ สิบ รอบเองนะ เมื่อกี้ผมหมุน เริ่มต้นที่ ห้าสิบ รอบนะ โอเคครับ ผมก็จะปล่อยให้มันหมุนไปเรื่อยนะ หมุนจนครบ ห้าสิบ รอบนะครับ ผมจะดูเลยว่า ห้าสิบ รอบเนี่ย มันจะแตกดีไหม แตกเยอะไหม โอเคครับ จากนี้ก็เหมือนเดิมครับ รอลุ้นชิวๆ มารัวๆเลยครับ ช่วงนี้แตกมารัวๆ บางทีอาจจะแตกน้อยนะครับ แต่ถ้าแตกบ่อยๆอย่างเงี้ย ผมว่าก็มีสิทธิ์ได้เงินเยอะเหมือนกันนะ โอเคครับ เหลืออีกประมาณ ยี่สิบ รอบนะครับ ยี่สิบ รอบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด รอบ สิบหก ครับ อ่า มาละ เอา มาอีกละ คูณสอง คูณสี่ครับ มาได้คูณมาละ มาแต่รอบหน้าอีก อื้อหือ อืม เจ็ดสิบสอง ถ้าเจ็ดสิบสองมาคูณสี่เมื่อกี้นี่อิ่มไหมเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> โอเคครับ เอ้า คูณหก มา คูณหก โอ้โห อ๋อ มันจะคูณแค่รอบเดียวไง มันไม่ใช่ มันไม่ได้เข้าไปในโบนัสนะครับ อุ้ย คูณสิบ อุ้ย คูณสิบ อืม คูณสิบ เอ้ย บิ๊กวินมาเลย แบบนี้ แตกมาเท่าไหร่เนี่ย สี่ร้อยหกสิบเจ็ด บาทครับ เฮ้ย ตอนนี้เราก็ได้มาพันกว่าบาทแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่หยุดครับ ผมจะรอให้มันครบ ห้าสิบ รอบนะครับ โอเค เหลืออีก ห้ารอบครับ มา เหลืออีกหนึ่งรอบสุดท้ายครับ มา โอเค งบสองร้อย เราได้มาเท่าไหร่ เก้าร้อยหกสิบแปด บาท โอเค เดี๋ยวผมว่าผมจะซื้อ free spin นะฮะ หกร้อย อ่ะ ลงทุนหน่อยครับ มา ต่อไปครับ ต่อยอดกันหน่อย ถ้าได้กำไรมาอย่างเงี้ย เราสามารถไปต่อยอดได้นะครับ เอาครับ ต้องเสี่ยงกันหน่อยครับ สิบรอบ free spin ครับ จัดไป เริ่มต้นที่คูณสองนะครับ อ้าว คูณสี่นะครับ มา หกรอบ อ่า คูณสี่ไป อืม หกรอบ อ้าว คูณอีกสามรอบแล้ว อ่า คูณหกแล้วครับ อืม คูณหกเข้าไปดิ คูณหกไปอีก คูณไปอีกครับ เฮ้ย มาจัดๆเลยครับ มา big win มา ได้มาเท่าไหร่เมื่อกี้ดูไม่ทันเลย ได้มาเท่าไหร่ เฮ้ย mega win แล้ว ได้มาเท่าไหร่ครับ สี่ร้อยแปดบาทนะครับ super mega win ครับ มาครับ ไปต่อกันเหลืออีกห้ารอบครับ ห้ารอบ สี่รอบ คูณหกอยู่นะครับตอนนี้ อ้าว คูณแปดแล้ว คูณแปดแล้วครับ มา แตกหน่อย อืม คูณสิบ อืม คูณสิบอีก อืม คูณไปอีกครับ เฮ้ย สล็อตแตกง่ายต้องค่าย pg นะครับ สล็อตแมวกวักนี่แตกง่ายจริงๆนะครับ โอเคครับ เอาคูณสิบอีก อ่ะ คูณสิบสี่ครับ รอบสุดท้าย คูณสิบสี่ไหม คูณสิบสี่ไปอีก เอ้า คูณสิบแปด เอาไปอีกครับ เฮ้ย big win มา คูณสิบแปดไปเมื่อกี้ หัวไม่เท่าไหร่เลย อ่า ได้สองร้อยสี่สิบสี่บาทครับ โอเคครับ มาดูยอดรวมกันครับว่าได้กี่บาทเมื่อกี้ ลงทุนไปหกร้อยได้มาพันสองแปดสิบห้าบาทนะครับ โอเคครับ ผมก็ไหนมาดูยอดรวมก่อน วันนี้เราลงทุนไปสองร้อยนะครับ อุ้ย ได้มาพันหกกว่า กำไรหน่อๆเลยครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบหรืออยากลองเล่นนะครับ เกมสล็อตแมวกวักหรือว่าสล็อต Lucky Neko นะครับ แตกดีจริงๆครับ โอเค ถ้าใครอยากเล่นก็ผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ